Hello 안녕하세요 你好 สบายดีจ้า ว้าว วันนี้เรามาพบกับของเล่นมากมายเลยจ้า มีของเล่นสัตว์ใส่ถ่านทั้งนั้นเลย เราจะเปิดกล่องเจ้าช้างตัวนี้ด้วย นี่ ก่อนอื่นเรามาเปิดเจ้านี่ดีกว่า ซูมา ใช่หรือเปล่า ใช่ซูมาหรือเปล่านะ สกาย มาดูช้างกันเลย ตัวนี้ ว้าว เห็นงามันแล้วหรือยัง ปึ๊บ ทาดา นี่ เจ้าช้างนี่ อู้ อ้าว เดินโชว์สิ โอ้ย งาของมันสวยมากเลย มีหูมีตาหางยาว ว้าว ตรงนั้นมีจระเข้อยู่ด้วย จระเข้ตัวนี้ท่าทางจะดุร้ายมากเลย เปิดสวิตช์แล้วก็พร้อมออกไปออกล่าได้เลย เอ้า มันไม่ติดนะ งั้นดูตัวอื่นก่อนดีกว่า จระเข้ตัวนี้ก็ได้ เอ้า อะไรเนี่ย อ๋อ ติด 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 ติดอยู่ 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 ว้าว ตัวนี้ไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์ ว้าว บายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย